สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับครูตุ๊กนะคะในวิชาทัศนศิลป์ค่ะวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสีคู่ตรงข้ามแบบเยื้องนะคะแสดงว่าต้องเป็นที่มันไม่ตรงกับตัวมันเองใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูนะคะว่าเป็นยังไง จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะอธิบายขั้นตอนการนำสีคู่ตรงข้ามแบบเยื้องไปสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ได้ ระบุ คู่สีที่อยู่เยื้องกันในวงสีธรรมชาติหรือว่าวงจรสีนั่นเองนะคะและสุดท้ายค่ะสร้างสรรค์ผลงานจากการใช้สีคู่ตรงข้ามแบบเยื้องได้นะคะ ทีนี้ อันนี้นะคะสีเขาบอกว่าสีเขียวกับสีม่วงแดงเนี่ยค่ะมันตรงข้ามกันหรือเปล่ามันไม่ตรงข้ามกันนะคะแต่ว่ามันเป็นแบบที่มันเยื้องกันนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันนะคะ สีคู่ตรงข้ามแบบเยื้องนะคะเป็นสีที่มีค่าความเข้มของสีตัดกันแต่ไม่รุนแรง ในทางปฏิบัตินิยมนำมาใช้ร่วมกันเพื่อสร้างความโดดเด่นและความน่าสนใจของผลงานทัศนศิลป์ เรามีวิธีการนะคะการนำสีคู่ตรงข้ามแบบเยื้องไปใช้นะคะวิธีที่1นะคะใช้สีคู่ตรงข้ามที่อยู่เยื้องกันทั้งสองสีในการสร้างสรรค์ผลงานตอนนี้ก็คือสีที่เราเลือกมาสีแรกนะคะก็คือสีแดง ตรงนี้นะคะซึ่งตรงข้ามกับสีเขียวใช่ไหมคะตรงนี้ไม่เอา เราเอาแบบที่มันเยื้องนะคะก็คือข้างๆนะคะข้างๆก็จะเป็น สีเขียวเหลืองกับสี เขียวน้ำเงินนะคะอันนี้เรียกว่าสีตรงข้ามแบบเยื้องเป็นการใช้วิธีที่1นะคะ ต่อไปค่ะวิธีที่2นะคะ การใช้แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะโดย สี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ในวงล้อสีนะคะแต่เราจะให้มีสีเด่นเพียงสีเดียวนะคะและสีต้องคุมโทนสีอุ่นและโทนสีเย็นให้ดี ทีนี้ก็จะมีตรงนี้ใช่ไหมคะ1 2 3 4นะคะภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพประมาณนี้เลยนะคะมีสีเขียว สีแดงสีเหลืองและสีม่วงนะคะก็จะได้มาตามนี้เลย1 2 1 2 3 4มาจากไหนก็มาจากตรงนี้ใช่ไหมคะ มาจากตรงนี้นี่เองนะคะ ต่อมาค่ะ การนำสีคู่ตรงข้ามมาใช้นะคะแบบวิธีการที่เป็นเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะเด็กๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อันนี้เป็นที่1นะคะเป็นที่2เป็นที่3และเป็นที่4ก็จะเอาสีที่อยู่ตรงมุมของแต่ละสีเนี่ยนะคะมาใช้นะคะ อันนี้จะเรียกว่า อยู่ในวงจรสีและให้มีสีเด่นเพียงสีเดียวนะคะแล้วก็ต้องคุมโทนสีอุ่นหรือสีเย็นให้ดีเช่นเดียวกันนะคะ ที่ได้มาก็จะเป็นสีเขียว สีเหลืองสีม่วงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ต่อมาค่ะ แบบสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมอันนี้ก็คือ อยู่ในวงล้อสีและให้สีเด่นมีเพียงสีเดียวแต่ต้องคุมโทนสีอุ่นและสีเย็นให้ดีเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้มาจากมุมของสามเหลี่ยมแต่ละด้านนะคะ ก็จะมี ตามนี้เลยนะคะ การนำภาพไปใช้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูวงจรสีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าสีไหนอยู่ตรงข้ามกับสีไหนนะคะ แล้วก็จะต้องถ้าเยื้องเนี่ยจะเยื้องกันแบบไหนนะคะ สรุปบทเรียนนะคะ คู่สีตรงข้ามแบบเยื้อง หากใช้ไม่ถูกวิธีผลงานที่ได้อาจไม่สวยงาม หรือบางครั้งสีอาจจะไม่สดใส ดังนั้นควรเลือกใช้สีคู่ตรงข้ามแบบเยื้องให้เหมาะสมและถูกต้อง มาถึงภารกิจค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานด้วยสีคู่ตรงข้ามแบบเยื้อง ในหัวข้อชื่อของฉันนะคะ ชื่อของฉันทีนี้ครูตุ๊กก็อยากจะให้เด็กๆเป็นเอาแค่ชื่อเล่นมานะคะ ชื่อเล่นมา ทีนี้ครูตุ๊กใช้แบบนี้ค่ะ วิธีการที่2แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะ ให้กลับย้อนกลับไปดูได้นะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ได้มาก็จะมีทั้งหมด4สีนะคะ มีสีม่วง สีเหลือง สีแดง และสีเขียวครูตุ๊กก็นำมาใช้ ในการทำงานของครูตุ๊กนะคะ สีม่วงเอาเป็นพื้นนะคะ ตัวหนังสือก็จะมีสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีเขียวนะคะ แล้วก็มาประกอบกันให้เป็นชื่อของตัวเองนะคะ อันนี้คือผลงานที่อยากให้เด็กๆทำในวันนี้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆส่งผลงานกลับเข้ามาได้เลยนะคะ ตุ๊กรอตรวจอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ